ใหญ่แฮง
เอาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเอามือซะพี่น้อง
เอามือโหลดซะไปแม่
อุ้ย
อ๋อ
<laughs> ได้เวลาแล้วเด้อค่ะ
อ่ะ
ดองแล้วก็ให้แม่ย่ากินมื้อนี้พลาปากเจ้าคักเนาะยายนวลเนาะ บ่หยอกแล้วนี่ ปา
นี่ค่ะ
ดเอาแม่
แซลมอน
แซลมอนดอง
กุ้งเนาะหมู่บ้านสื่อแซลมอนมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ
แซลมอน ครึ่งตัว
คุณนายอยากกิน คนสวยตัว
ของมัก
ปาดดู
ของหมัก
ชิ้นใหญ่มาก
อ่ะ
เอามื้อนี้แม่น่ะ
กับข้าวสวย
มื้อนี้แม่ต้องลองซิมต้นหอมก็ต้นหอมญี่ปุ่นนำเด้อ
ร้อนๆ
อืม
เพราะว่าตำดองใส่ตำกับใส่สูตรปกติแต่ตำบ่ได้ใส่ต้นมันหลายนะคะ แม่ลองซิมเบิ่ง ก็จะได้มักคุณย่าแท้มันบุ้ย
อืม
สดน้ำนำแม่ แม่นวลนี่แอวกินดีดีเด้อว่าหมอห้ามว่าหมอห้ามบ่ให้กินหมูกินนั่นกินนี่ ให้กินตั้งแต่ปลาว่าซั่นแอวกินแต่ปลาแซลมอนมันก็บ่แม่นเด้ค่ะแม่
<laughs> เขาบอกว่ายังก็เบียกเบียกแม่บอกไอ้หมอบอกว่าอะไรนะ ไม่ให้กินหมูไม่ให้กินอะไรนะไม่ให้กินหมูไม่ให้กินเนื้อให้กินแต่ปลา
แต่ปลาแต่ก็
ใช่ให้กินแต่ปลา
เออ
เลยจัดแต่แค่ปลาแซลมอนก็พอค่ะ
เออก็เลยบอกว่าแม่กินได้แต่ปลานะลูก ปลาแซลมอน
ยำมา
แต่ว่าแม่หารู้หรือเปล่าว่าแซลมอนมีมันแทรกมากเยอะเลยนะคะคุณแม่
แต่ว่ามันเป็นมันดี
ใช่มีโอเมก้า3ด้วยนะคะว่าซ่าน
มาเด้อพี่น้องเนี่ยข้าวฮ้อนๆพร้อมเด้อพี่น้อง
จัดไปเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
อ่ะ
เอาแบบนี้คือเบกันผ่าเห็ด
เออ ห่อ
อ๋อ
บอกว่าเย็บเอามันจังแซ่บเพิ่นว่า
ลูกชายเพิ่น ลูกชายเพิ่น อืม
มารอบหน้าสิพาไปเฮ็ดเล็บเจลอยู่ดอก
อืมอืม
เฮ็ดจั่งใดคือสินั่งได้เนาะเดี๋ยวรอบหน้าสิพาคุณย่าไปเฮ็ดเล็บเจลเนาะเอาบ่แม่
เออ
ยังก็ว่าเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวตักให้
ต้นหอมญี่ปุ่น
ต้นหอมญี่ปุ่นนี่แม่ต้องกัดแต่กับพริก
อืม
แซ่บอยู่บ่รอบนี้แม่
อืม
เป็นไงคือโอ้ย
อู้กรอบว่า กรอบมากเลย
กรุบกรุบแท้
อืม
เบิ่งเอ้า
หัวหน้ามันคือสุดยอดอ่ะ
น่ะว่าแล้วตัวเอ้าแห้งย่องกับแห้งตักวันนี้
อืม
อืมอืม
ไม่ใช่ดอกเนาะหมอบ่ว่าดอกอะกินเลยแม่
อันนี้ชิ้นใหญ่ๆเลย
อืม พี่น้องเอ้ยคำใหญ่ๆจุกๆเอาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเอามือซะพี่น้อง
จิ้นใหญ่บ่ คำใหญ่แห้ง เอามือโหลดซะไปแม่
อุ้ย
อ๋อ
คือโหดค่ะงาผู้ใดล่ะ
อืมขอกันนะ
แม่หิวข้าวบ่
แซ่บ กินยามใดก็คิดฮอดพี่น้องอันประเทศนอกพุ่นเด้อพี่น้อง
<laughs> ประเด็นเนาะ
แม่มีพี่น้องทางนั้นบ่แม่
อืม ฮังการีว่าซั่น
ผู้ใดฮังการีผู้ใดฮังการี
ประเทศฮังการีว่าซั่น
ฮังการีผู้ใดล่ะแม่
เพิ่นว่าแม่เพิ่นไปหา
อ๋อฮังการี
เพิ่นว่าแม่เพิ่นไปหา2 ปีหาเทื่อหนึ่งเพิ่นว่าโอ้ยจำได้เด้อไปอ่านคอมเมนต์
พี่น้องว่าไอ้พี่มีคนเพิ่นมาเม่น
เห็น เม่นมา
อยู่ในคอมเมนต์ของตาม
ประเทศออสเตรเลียแน่อังกฤษพู้นเด้อพี่
โอ้
เออว่าเอ้
น้อง
พี่น้องวันไรเนาะ
ยมันรู้จักอยู่นะแม่แม่น เพราะว่าไอ้เพิ่นมีคน
เพิ่นมีความอบอุ่นเพิ่นว่า
อดอุ่นเพิ่นบอกว่ามาเบิ่งคลิปแม่มันก็ตอนแบบมีความอบอุ่น
บางคนว่า อันเขามาเบิ่งกับทุกคลิปเพิ่นว่า
บ่ได้เม่นว่าติ
เบิ่งบ่ได้เม่นมาเห็นคลิปกินนำลูกไผละอันลูกอันชายละเม่นเพิ่นว่านะ
อดบ่ได้ว่าติ
อดบ่ได้เพิ่นว่าก็มีเด้
เอออย่าให้ติล่ะ
มีอยู่
ไปกินของแซ่บก็อย่าให้ติล่ะ
ดีใจ
มื้อนี้ปลาแซลมอน
ดีใจ
มื้อใหม่เดี๋ยวเห็นทุเรียนก็สิอยากกินบักทุเรียนอย่าว่าบ่โพด
อ่า เออ
แต่ว่าหมอนี่บอกว่าให้กินผลไม้กับปลาว่าซั่นว่ะ
เออก็เลย
แม่นก็เลยกินแต่บักทุเรียนกับแซลมอนย่าข้อยเนาะ
บอกทุเรียนกันแล้ว
ก็ได้เห็นเลย
อืม
เข้าขากันดีเด้พี่น้องพ่อต่ำแม่ย่านี่แบบเพิ่นสิแบบ
เออ เออ
มันเป็นครอบครัวแบบเวลามากินพ่อมาแม่ย่าต่ำก็สิแบบพ่อใหญ่มักอันนี้เพิ่นมักอันนี้จั่งซี้นะแบบหากันกินดีดีดอกอีหลีว่าแต่มา
อืม อืม
อันกินก็ขึ้นหอดเราเลยเรากิน
แม่นพ่อเลาก็มักกินอยู่แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นบ่ทันได้มาเพราะว่าปลาส้มเพิ่นก็
อืม
เฮ็ดไว้แล้วแต่ว่าก็คือพร้อมส่งแล้วตอนนี้ผู้ใดอยากกินก็พร้อมส่งมาส่งแล้วเพิ่นขายอีก
อืม มื้อนั้นอีหยังเกาะมื้อนั้นสิไปกินแซลมอน มาฮอดเด้อร้านปิดบ่
มาฮอดสองทุ่ม
พอค่ำ
อ๋อ
ครึ่งเขาปิด
ห้านปิด
แล้วเขาปิดสองทุ่ม
อันบ่แม่นอันบัดนี้พ่อใหญ่ข้ามแล้วดวงบ่ดีอันลูกไผเลยพาไปกินได้กินอยู่โลมานะ
เออ
ได้กินโลมา
<laughs> เพราะ พ่อใหญ่ข้ามเลยบ่ได้กินเลยไปกินอยู่ชมจันทน์บ่
เออ
แต่ว่าไปชมจันทร์เพิ่นก็ผู้เฒ่าเนาะพี่เบียร์
ก้อยลาบคือเก่า
ลาบก้อยคือเก่า
เออ
แบบฮู้บ่อยากกินหยังแบบก็บ่แล้วคือกันบ่แล้วลาบก้อย
ฮู้บ่อย่าพามาอีกเด้อเพิ่นว่า คันสิกินแบบไหนพากูกินอยู่บ้านเพิ่นว่าผู้เฒ่า
เออ
เอาลูกล่ะ
โอ้ย สดดังอ่ะแม่
บู๊
แม่กัดเบิ่งกัดเบิ่ง
กัดอีกแล้ว
ลองมาตะมักอีหลีแหละ มื้อแลงเขาสิพาไปกินไปกินอีกว่ะ
บ่อิ่มเลยหลายมันบอก
โอ้ว่าสิพาไปกินอยู่นะ
สิ้นเดือนสิ้นเดือนสิ้นเดือนเจอกัน
ถ้าก็อยู่เรือนเด้อซั่นน่ะ อุ้ยอีกบ่กี่มื้อเนาะ
สิ้นเดือนเจอกันอีกบ่กี่มื้อ
เกาหัวเลย
สิ้นเดือนนึกว่าสิไกลบ่ไกลตัวนี้
เอออีก 2-3มื้อ
สิ้นเดือน
เดี๋ยวถ้ามาจากเชียงใหม่ค่อยว่ากันเนาะแม่
โอ
สิ้นเดือนพุ่นละเจอ้กัน
โอ้แต่ว่าดองแค่คืนเดียวนั่นนี่พี่เบียร์คือแบบมันฉ่ำเนาะ
พี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลีพี่น้องบ่แม่นว่านี่แซ่บอีหลี
แต่ว่าถ้าแบบขึงของมาถ้าเฮ็ดบ่แซ่บก็บ่แซ่บเนาะแม่เนาะแม่นบ่
เอาไป
โอ้ยหิวข้าวคักแม่ย่าข้อยนี่ หิวข้าวแท้ๆพี่เบียร์ เนาะ
แซ่บอีหลี
เฮ้อเสียงหยังล่ะ
กระเป๋าโต
<laughs>
โอ้ย
ไล่ถ้วยก็บ่ยั่ง
แต่ว่าอันเนี้ยเนี่ยอร่อยจริงเนี่ยไอ้เนี่ยต้นหอม
ต้นหอม
อืม
ต้นหอมญี่ปุ่นค่ะ
คือแม่กินนี่คือเสียงแบบกรึบกรึบกรึบเลยเนาะ
ต้นหอมใหญ่ปอมคนก็ได้กินหย่อนเด้อ จักเอามาใส่มา
เพราะว่าต้นหอมตัวเนี้ยน่ะถ้าแบบเราเอามาทำสุกมันจะมีความหวานออกมาเวลาเอา
อืม
หลีกนี่ไปยังจักตอน
มาดองเสีย
หืม
เอากันสนะไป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 
เอาเถอะแม่
เอาแม่
ห่อสาหร่ายป่ะแม่
ห่อสลายก่อน
เอาห่อเท่าไหร่แม่
อืม
เด้อ
ห่อสลายก่อน
ตอนบักใหญ่ตอนบักหนา อย่าว่าอันนี้ได้อเพราะว่า
พี่น้อง โอ้พี่น้องเอ
ถ้าเราอยากกิน้เนี่ยอันนี้เราก็สิบอกเนาะ
ย โอ้ยตายไปกินบ่ได้กินได้พี่น้องเอ้ยให้กินตอนนี้ล่ะ
แม่นกินไปโลดหมอห้ามกับยาเนาะ
อือหือ
ตายไปก็บ่ได้กินข้าวผ่านธูปคือเขาเจ้าว่าเดะล่ะเนาะแม่นบ่แม่
นะ
ว่าอยู่ว่านั่นเลยเฝ้าเฮ็ดประกันเด้อ
แม่น
เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้ว
เฮ็ดแล้วอะไรกรมธรรม์ขนาดเลยว่าติ
เฮ็ดหลายครับ
นี่ล่ะเขาว่าอั่นพ่อแม่อยากกินหยังก็หาให้เพิ่นกินโลดอิหยังที่มันบำรุงร่างกายอย่าสิไปให้เพิ่นกินผ่านธูปมันบ่แซ่บคือกินอีหลีดอกเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่
จ้า แซ่บพี่น้องเอ้ย สำหรับพี่น้องเด้อแม่เด้อตอนนี้ค่ำนี่โอ้ยแซ่บอ่ะ
มารอบหน้าพี่เบียร์เขาสิพาเราไปเฮ็ดเล็บเจล
เออ
เล็บเจลนั่งสวยๆ
<laughs>
แบบเพิ่นบอกว่าพี่น้องว่าอั่นอยู่นำต่ำเริ่มแบบปากมีสีเพิ่นว่าจั่งซี้เดี๋ยวรอบหน้าเล็บบัดทีนี้เออเนาะทาอยู่บ่เล็บแม่
เกินฮอด พี่น้องเด้พี่น้องทุกคน ฮอดแฮง งามเพิ่นเม่มมา อ่านไปก็โอ้ยภูมิใจดีใจเด้ เพิ่นเขาเจ้าก็ขึ้นฮอดพ่อฮอดแม่เนาะ อืมบ่ฟัง
อืม คือสีแซ่บคักอีหลีเลยล่ะ
เออเบิ่งเอาพ่อ
ไม่คือแม่เป็นคนชอบกินแล้วนะคะทุกคน
ค่ะแล้วมักกินอยู่แล้ว
แต่ว่าแม่ย่าเอื่อยบ่มักเด้
แม่หนูก็บ่มักกินบ่เป็น
เห็นไหมวันนั้นน่ะ
นี่น้องเขาลำนำมันล่ะ
ไอ้เพิ่นกินเนาะกินก็หน่วย หน่วยว่าเอ้าแม่กินแหน่แซลมอนนี่แม่กินแหน่แซลมอนนี่บ่กินไอ้บ่กินอยู่กินอยู่กินจังไดกินตอนหนึ่งเหอะคือแกไม่ชอบอะนะทุก
อืม เดี๋ยวอืม
อะไรนะ
ยายขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องเอ้ยที่เขามาเบิ่ง ยาย ได้กินน้ำลูกน้ำหลานพวกเพิ่นก็มีความสุขได้เพิ่นเห็นแม่กินซ้อนเพิ่นว่าขึ้นฮอดพ่อขึ้นฮอดแม่เท่านั้นนะ
พวก อัน บางคนเพิ่นบ่มักกินแซลมอนก็หาแนวอยากแนวกินอันอื่นให้เพิ่นกินคือแม่หนูนี่เพิ่นบ่มัก
แม่น บางคนเพิ่นก็กะล่ำ อืม
อืม
ให้กินเหมือนแบบเอามาถ้วยหนึ่งแล้วก็แบ่งกันกินเพิ่นก็ว่าอุ๊ยเพิ่นบ่มักเนาะแม่
อืม
แม่น
แม่ตอนเลาบ่มักกินดิบเลาแกไม่กินดิบเลยแต่ว่าลูกจักได้นำไผ
แต่ยายนี่โอ้ยขอกินไว้ก่อนล่ะพี่น้องของแซ่บแต่ก่อนนี่ลูกหลาคือแพงแท้ อีหลีเด้แพงแพงหลายเดี๋ยวนี้โอ้ย
แม่น แต่จั่งว่า
โอ้ยอันใดแซ่บๆเนี่ยมาเลยแพงก็สร้างต่อ
แม่น
ไม่ใช่หรอกคือตอนนี้ก็คือ
กินคือกัน
เราพอซื้อได้
พอ เราพอที่จะหาเงินซื้อได
ใช่
้
บ่ได้กินดู
แต่ก่อนนี่โอ้ย
นะ
ดอก
แต่ว่าเพิ่นว่ากินดูเด้อพี่น้องเพิ่นว่าได้กินดู
แม่นบ่บ๊าบ๊า
บ่ได้กินดูดอกครับแต่
บ่ได้กิน
เออ
ว่าก็เพียงแต่ว่าเนี่ยมาหาต่ำจึงเฮ็ดให้กินนี่นะครับนี่
ดู
อันนี้
อยู่บ้านเฮ็ดบ่ได้
ก็ไม่ได้แพงนะคะเพราะเราซื้อมาแล้วก็หารกันเนาะตั้มเนาะใช่คนละ600
คนละ 600
ครอบครัวเนาะหารกันกินได้เบิด
เอง
แม่น
ทุกคนเนาะ
ใช่ค่ะ
มันสองครอบครัวแบบ
ทุกลูกทุกเต้ากินได้เบิด
กินนี่ก็ แต่อีกเหลืออีก
เหลืออีก
เหลืออีกใช
มันบ่ทันได้เบิดเพราะว่ามั่นตกคนละเกือบโล
หลาย
ใช่ค่ะ
แม่นมันหลาย
หลายซื้อมาหั่นเองหลาย
เยอะ
แต่ต้องทานซื้อมา
แฮง
อืม
หั่นเอง
อันนี้ครึ่งตัว 1,200
ใช่
อร่อยเหมือนกัน
ใช่
แล้วก็คือได้
เนื้อมันก็แซ่บคือกัน
คือเต็มตลับเลยตลับใหญ่ๆแบบเนี้ยค่ะทุกคนเนี่ย
ใช่นี่เต็มตลับ
เนี่ย
เต็มนี่เต็มตลับ
ได้เต็มตลับเนี้ยสองตลับเนาะ
แม่นค่ะได้เต็มตลับสองตลับ
เอออันนี้ก็คือแบบ แล้วก็มันก็ไม่ได้แพงมาก600มันก็กินได้นานหลายหลายรอบเนาะ
ถ้าไปแบบไปกินบุฟเฟ่ต์จั่งซี้พ่อกับแม่ตอนเลาก็บ่ไปเพราะว่า
มัน อืม
เลาบ่กินอีกอย่างเลาก็ว่าแต่ว่าสิพาไปเพิ่นก็ว่าเอ้ยบ่ไปดีกว่าพาไปหม้องอื่นแต่เลาก็เอามาให้เลากินเบิ่งรู้สึกเลยว่าเลาบ่มักกิน
อืม อืม อืม
เลาก็มักกินพวกแจ่วฮ้อนบางเที่ยเพิ่นแบบให้เพิ่นรับรู้รสชาติว่าเออเลามักบ่ถ้าเรามักเลามักนี่
ให้เพิ่นรู้ อ่ะ
เราพร้อมที่จะจ่าย
อืม
นะคะแต่ว่าเพิ่นบ่มักนะพี่น้องก็เลยได้กินแต่พวกแจ่วฮ้อน
อืม อืมแล้วก็ หาสิ่งที่เพิ่นอยากกิน
ให้เพิ่น
ใช่
อะไรก็ซื้อให้เพิ่นกินแค่นั้นเนาะทุกคนค่ะ
แม่นๆ <coughs>
ค่ะสำหรับวันนี้เนาะ ก็เบียร์กับสิกลับแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามาหลายวันแล้วแหละแต่ว่าก็ไปนอนกับลุงด้วยก็คือเบียร์ก็ไปนอนอยู่บ้านตะการเนาะแล้วก็แบ่งมานอนกับแม่ด้วยอะไรอย่างงี้ค่ะก็เป็นคนสามบ้านสี่บ้านนั่นแหละ
ใช่ ใช่
ยาย
เออ
จักหน่อยก็สิอีกบ้านหนึ่ง
ก็บ่ได้กลับแล้วยายก็สิอยู่นี่ซะก่อนเพิ่นสิไปฮันนีมูนกันอีก
อืม ค่ะ
<chuckles> ครบรอบแต่งงานก็ให้ไปแหน่
<laughs>
เออเพิ่นสิไปฮันนีมูนเชียงใหม่ก็สิอยู่นำหลานคือเก่าพี่น้อง
แม่ วันครบรอบแต่งงานค่ะครบรอบแต่งงาน6 ปีกับสามีก็สิไปฮันนีมูนพู้นล่ะแถวเชียงหมอกเชียงใหม่
เออ <laughs>
<laughs>
ค่ะพี่น้องคะผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งครอบครัวด้วยเนาะ
เออ
ใช่ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น เบียร์ตั้มนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ
ถ้ามักก็
ก็ไลค์ก็แชร์คุณยายนำเด้
คอมเมนต์กดไลค์หลายๆเด้อพี่น้อง
อ่า
อ
เด้อ
ค่ะ
<laughs>
ค่ะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ค่ะช่องเคยหนุ่ยเอ้ยไม่ใช่ ช่องหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่เรียกว่าเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า มายึดช่องของแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ